ครับ สวัสดีครับ แนะนำตัวก่อนนะครับ ผมชื่อชูชูเกียรติครูทรงธรรมนะครับ ก็ตอนนี้เป็นหัวหน้าฝ่ายนวัตกรรมสื่อนะครับ โครงการอย่าปล่อยให้เด็กอ้วน ก็หัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้ก็คือเรื่อง เกี่ยวกับเรื่องธีมนะครับธีมก็คือ T H E M E นะครับ ในโครงการของเราซึ่งเป็นการประกวดสื่อเนี่ย จะแตกต่างจากโครงการอื่นๆที่ คุณครูหรือนักเรียนเคยทำมานะครับ ก็คือว่าเราจะต้องมีธีมในการที่จะคลุมประเด็นในการที่จะทำสื่อต่างๆนะครับ หลายๆคนคงจะสงสัยนะครับ ธีมคืออะไรใช่ไหมครับ ก็ถ้าพูดง่ายๆเลยก็คือว่าธีมเนี่ยมันหมายถึงแบบแก่นหรือใจความสำคัญนะครับ หรือว่าแนวคิดหลักที่เราต้องการที่จะสื่อสารนะครับ ธีมเนี่ยส่วนใหญ่มักจะเป็นประโยคสั้นๆนะครับที่มีความชัดเจน เป็นประเด็นหรือว่าเป็นแนวคิดสำคัญที่ผู้สร้างสรรค์เนี่ยต้องการจะบอกไปยังกลุ่มเป้าหมายนะครับ ธีมเนี่ย มันมันสำคัญยังไงก็คือว่า ลองลองนึกง่ายๆนะเหมือน แคมเปญโฆษณาของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยครับ ใช่ไหมครับการท่องเที่ยวเนี่ยเราต้องพูดถึงมีสถานที่ใช่ไหมครับมีเรื่องเกี่ยวกับวัฒนธรรมมีเรื่องเกี่ยวกับอาหารมีเรื่องการแบบกีฬา หรือว่าการขนส่งการเดินทางมีของที่ระลึกแล้วก็มีเรื่องอะไรต่างๆอีกมากมายใช่ไหมครับ การทำโครงการนี้คล้ายๆกันครับเพราะว่าเราจะต้องใช้เรื่องของอาหารการออกกำลังกายการ ออกกำลังกายการเล่นกีฬาหรือใช้ ของที่ระลึกต่างๆเนี่ยมามาเป็นตัวในการนำเสนอนะครับ ยกตัวอย่าง งานของการท่องเที่ยวนะครับจะสังเกตได้ว่าแต่ละปีเนี่ยการท่องเที่ยวจะมีธีมที่แตกต่างกันไปใช่ไหมครับอย่างเช่น ที่เราจำได้ก็คือจะมีแบบ Amazing Thailand ใช่ไหมครับคือมีคำว่า Amazing Thailand ปุ๊บเนี่ย ทุกสิ่งที่ การท่องเที่ยวนำเสนอมาเนี่ยมันจะต้องมีความ Amazing ที่ที่สมกับชื่อ Amazing ที่ซึ่งเป็นธีมใช่ไหมครับทั้งเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวนะครับเรื่องอาหารเรื่องศิลปะเรื่องวัฒนธรรมของฝากการต้อนรับต่างๆเนี่ยมันต้องทำให้รู้สึกว่าเป็น Amazing จริงๆนะครับแล้วก็อย่างบางปีอาจจะมีว่าเที่ยวเมืองไทยเหมือนไปเมืองนอกอย่างเงี้ยใช่ไหมครับก็คือว่าเขาเขาจะต้องหาสถานที่แหล่งท่องเที่ยวอาหารศิลปะวัฒนธรรม ของฝากการต้อนรับต่างๆเนี่ย ที่เหมือนกับเราได้เดินทางไปยังต่างประเทศนะครับมีความเทียบเคียงกันได้ใช่ไหมครับมันมันมันก็จะเข้ากับธีมที่เขานำเสนอมานะครับหรือว่า เที่ยวไทยวัยเก๋าชิลเอาท์ทั้งครอบครัวใช่ไหมครับมีคำว่าวัยเก๋าก็แปลว่า ต้องการให้ผู้สูงอายุนะครับได้ออกไปเที่ยวกันทั้งครอบครัวไม่ไม่ใช่ไปเฉพาะ กลุ่มเด็กๆหรือว่ากลุ่มพ่อแม่ใช่ไหมครับต้องมี คุณปู่คุณคุณย่าคุณตาคุณยายไปด้วยกับ กับการท่องเที่ยวครั้งนั้นๆใช่ไหมครับแล้วก็อย่างเช่นอีกอันนึงก็มี มีธีมว่าเก๋ายกกวนชวนเที่ยวไทยใช่ไหมครับอันนี้ก็เหมือนว่าจะมีการแนะนำให้ เที่ยวกันเป็นกวน ในกลุ่มเพื่อนนะครับไม่ไม่ว่าจะเป็นแบบเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่อะไรก็แล้วแต่กลุ่มเพื่อนจะไปเที่ยวด้วยกันสถานที่อาหารอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ต้องจัดหามาสำหรับให้ คนที่เป็นกลุ่มเพื่อนเนี่ยได้ได้ใช้เวลา ใช้กิจกรรมนั้น ที่มีมีความสนุกสนานกันอย่างเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับ ตอนนี้ก็คือจะมาพูดถึงว่าเราจะหาธีมได้ยังไงนะครับ คือจริงๆมันมันจะมีอยู่ประมาณสักหกประเด็นนะครับ ขั้นตอนแรกเลยเนี่ย คุณครูนักเรียนอาจจะต้องมีการประชุมกันนะครับมาเรียกว่าการระดมสมองนะครับมองหาจุดเด่นรอบๆตัวภายในชุมชนของตัวเองเนี่ยแหละว่ามีจุดเด่นอะไรอย่างเช่นมีบุคคลสำคัญนะครับมีผู้นำมีนักรบมีปราชญ์ชาวบ้านมีศิลปินนักร้องนักกีฬาอะไรก็ได้ครับที่ มีชื่อเสียงหรือว่าเป็นเป็นที่แบบ จดจำหรือโดดเด่นในชุมชนนั้นๆนะครับ จากนั้น เราก็ลองไปดูว่าประวัติศาสตร์ของชุมชนเนี่ย มีมีจุดเด่นอะไรนะครับ ใกล้ๆอย่างเช่น อยู่ใกล้วัดที่เก่าแก่นะครับเคยเป็นเมืองสำคัญอยู่ใกล้ถ้ำนะครับ มีลิงอย่างเงี้ยบรรยากาศเหมือนรีสอร์ทติดพื้นที่โรงงานหรืออะไรก็ได้ครับที่ที่ลองมองมองดูรอบๆตัวนะครับหรือว่าด้านศิลปวัฒนธรรมนะครับอ่าอย่างเช่นมีรำมโนรามีลิเกมีรำตัดนะครับมีหุ่นเชิดมีการละเล่นไทยอะไรก็ได้นะครับหรือว่าเป็น มีผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นชื่อเช่น เป็นของทะเลมีลูกลานมีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเครื่องดนตรีนะครับ ทำเครื่องปั้นดินเผาจากสารทอผ้านะครับก็ได้หรืออะไรก็ได้ครับที่ที่ นึกออกอย่างเช่น คำขวัญหรือเพลงประจำโรงเรียนรางวัลต่างๆที่เราเคยได้รับนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับลองลองนึกดูว่าอะไรที่เป็นจุดเด่นของชุมชนเราที่สามารถจะนำขึ้นมาชูได้นะครับ หลังจากนั้นพอเราได้จุดเด่นครับทำยังไงนะครับ อันนี้ต้องต้องนึกด้วยนะครับว่าจุดเด่นนั้นน่ะต้องมีความโดดเด่นไม่เหมือนใครนะครับแล้วก็เอามาทำเป็นกลยุทธ์ของธีมนะครับโดยโยงเข้ากับเรื่องของสุขภาพ มันก็เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพดีหรือว่าดูว่าเราจะชนะความอ้วนได้อย่างไรนะครับเอาสองสิ่งนั้นนะมารวมกันนะครับจะยกตัวอย่างให้ดูอย่างเช่นว่าถ้าโรงเรียนไหนมีนักรบนะครับก็ลองคิดธีมว่า ลงเช่นโรงเรียน เอ บี ซี เปิดศึกทลายพุงนะครับหรือแผนรบจบอ้วนที่ เอ บี ซี นะครับมีอีกโรงเรียนหนึ่งแบบใกล้โรงงานนะครับเขาก็คิดธีมว่าเป็น เอ บี ซี Healthy Factory ใช่ไหมครับแล้วก็กิจกรรมต่างๆก็จะทำเป็นเกี่ยวกับโรงงานทั้งหมดเลยนะครับ ใกล้ถ้ำมีลิงนะครับมีโรงเรียนหนึ่งคิดธีมว่าสุขภาพดีแน่อย่าแพ้ลิงนะครับก็จะแบบสนุกสนานมากมีมีกิจกรรมอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับลิงทั้งหมดเลยนะครับอาหารอะไรต่างๆก็เอาเอากล้วยมาทำใช่ไหมครับแล้วก็เกมต่างๆก็มีเกมมีเกมเตะเตะลำต้นกล้วยอะไรเงี้ยเป็นมวยนะครับหรือว่าเด่นเรื่องศิลปะก็คิดธีมว่า เอ บี ซี สุขภาพดีอย่างมีศิลป์อย่างเงี้ยนะครับหรือว่ามีโรงอีกโรงเรียนหนึ่งติดทะเลนะครับก็คิดธีมว่า เอ บี ซี Healthy Resort นะครับจัดบรรยากาศทุกอย่างเป็นเหมือนรีสอร์ทเลยนะครับแล้วก็อีกโรงเรียนหนึ่งมีลูกลานนะครับก็คิดธีมว่าลานสร้างลานสุขภาพดีที่ เอ บี ซี อย่างเงี้ยนะครับนี่เป็นตัวอย่างนะครับพอหลังจากเราได้ธีมมาแล้วเนี่ยเราก็จะ นำธีมเนี่ยไปไปทำกิจกรรมนะครับโดยสรุปเนี่ยน่าจะมีสักสี่กิจกรรมคือกิจกรรมที่หนึ่งก็คืออบรมให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการโภชนาการนะครับ แล้วก็ จากนั้นก็ไปดูกิจกรรมที่สองก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอาหารนะครับมีการทำเมนูสุขภาพต่างๆแล้วก็ใช้วัตถุดิบที่ เป็นของพื้นถิ่นนะครับมามาทำเป็นเมนูที่ที่เด็กๆอยากรับประทานนะครับกิจกรรมที่สามเราก็จะมีการคิดนวัตกรรมสื่อนะครับแล้วก็ท่าออกกำลังกายนะครับมีอาจจะมีการแต่งเพลงออกกำลังกายที่ที่เข้ากับธีมนะครับนวัตกรรมสื่อคืออะไรก็อย่างเช่น มีมีการคิดมีโรงเรียนหนึ่งที่ อยู่จังหวัดน่านนะครับศิลปะวัฒนธรรมของเขาก็คือการพายเรือใช่ไหมครับเขาก็จะมีคิดคิดธีมเกี่ยวกับการ ล่องล่องไลฟ์สไตล์น่านอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็นวัตกรรมสื่อคือการพายเรือนะครับแล้วก็ พายเรือร่วมกันจากนั้นจะมีจะมีลูกตุ้มนะครับทำลูกตุ้มที่คล้ายๆเป็นตัววัด วัดน้ำหนักเนี่ยครับคือใครยิ่งพายเยอะไอตัวลูกตุ้มจะเป็นเป็นตัวนับคะแนนไปเรื่อยๆนะครับแข่งขันกันสนุกสนานนะครับแล้วก็สู่กิจกรรมที่สี่ กิจกรรมที่สี่เนี่ยก็คือว่าจะมีการจัดนิทรรศการรวมนะครับเอาเอา มีธีมทั้งหมดเนี่ยแล้วก็กิจกรรมทั้งทั้งสี่อย่างจะจะมาปรากฏอยู่ในงานวันนั้น นะครับ ก็โดยโดยสรุปก็คือหนึ่งธีมสามารถที่จะครอบคลุมทั้งสี่กิจกรรมนะครับ จะมีตัวอย่างแล้วก็กิจกรรมที่โดดเด่นนะครับของบางโรงเรียนอย่างเช่นที่เมื่อกี้พูดถึงนะครับของโรงเรียนตรุณวิทยาจังหวัดน่านนะครับเขาใช้ธีมว่าล่องไลฟ์สไตล์น่านใช่ไหมครับแล้วก็จะแบ่งกิจกรรมออกเป็นเป็นห้าหมวดนะครับ ก็หมวดแรกก็คือจะเป็นล่องหูสไตล์น่านอันนี้ก็เป็นการให้ความรู้เรื่องโภชนาการนะครับขยายเครือข่ายให้โรงเรียนอื่นๆเข้าร่วมแล้วก็อันที่สองนะครับก็จะเป็นล่องกินสไตล์น่านอันนี้จะเป็นการคิดเมนูข้าวหวานนะครับใช้วัตถุดิบท้องถิ่นแล้วก็ให้เครือข่ายนักเรียนผู้ปกครองคิดเมนูอาหารขึ้นมาประกวดกันนะครับ อีกอันหนึ่งก็จะเป็นล่องม่วนใจสไตล์น่านนะครับก็จะเป็นกิจกรรมไหว้พระแช่แห้งนะครับมีบูชาพระ แม่นางเรือก่อนแข่งเรือนะครับมีฟ้อนล่องน่านนะครับอันนี้เป็นการละเล่นแล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นล่องมีแหงสไตล์น่านนะครับจะเป็นกิจกรรมออกแบบสื่อออกกำลังกายนะครับ มีการเรือเล็กนะครับ ขนาดกลางขนาดใหญ่สามขนาดตามตาม ชั้นนะครับถ้าเกิดเด็กเล็กหน่อยก็ก็ใช้เรือเล็กเด็กโตขึ้นมาประถมนะครับก็ใช้เรือกลางเด็กใหญ่ก็ใช้ เรือลำใหญ่นิดนึงแล้วก็มีการแข่งขันกันสนุกสนานนะครับแล้วก็อันสุดท้ายก็เป็นการจัดนิทรรศการนะครับชื่อว่าล่องแบ่งปันฮักสไตล์น่านนะครับจัดนิทรรศการรวมเลยนะครับก็เป็นกิจกรรมที่สนุกมากนะครับมีตัวอย่างภาพให้ดูนะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวลองศึกษาดู อีกโรงเรียนหนึ่งนะครับเป็นโรงเรียนอของโรงเรียนห้วยเฮี้ยนจังหวัดเชียงใหม่คือ โรงเรียนเนี้ยมีมีจุดเด่นเรื่องของ มีมีสามชนเผ่านะครับอยู่อยู่ในโรงเรียนนะครับ <coughs> เขาเขาเลยใช้ธีมว่า Healthy Type นะครับสุขภาพดีวิถีชนเผ่า นะครับโดยที่ชนเผ่าทั้งสามเนี่ยก็มี ลาหูมีจีนห่อมีไทยใหญ่นะครับเขาเขาจะแบ่งเป็น Healthy T Healthy R Healthy I Healthy B Healthy E นะครับโดย Healthy T เนี่ยก็คือ Talent of Type นะครับจะโชว์จุดเด่นของสามชนเผ่าเลยนะครับโอ้โหสวยงามมากแต่ละชนเผ่าจะแต่งกายแต่งกายมาในวันนั้นแบบ <laughs> เต็มเลยเต็มเต็ม steam เลยนะครับ สวยงามแล้วก็มีอาหารมีการละเล่นอะไรที่แยกกันเป็นสามชนเผ่านะครับสนุกสนานแล้วก็อันที่สองก็เป็น Healthy R นะครับ Remix อันนี้คือการดัดแปลงเนื้อร้องนะครับ เพลงเพลงคุกกี้เสี่ยงทายนะครับเอามาเต้นออกกำลังกายกันทั้งโรงเรียนเลยสวยงามนะครับแล้วก็ชวนเครือข่าย นักเรียนผู้ปกครองมาร่วมกันคิดเมนูอาหารด้วยนะครับ ต่อไปเป็น Healthy I เป็น innovation ก็คือคิดเป็นรถฟอร์มูล่ามงขึ้นมานะครับเป็นการละเล่น แล้วก็ออกแบบสื่อการเรียนของตัวเองแต่ละชั้นเนี่ยสวยงามมากนะครับเป็นเป็น pop-up นะครับบอกเรื่อง ไอเกี่ยวกับโภชนาการขึ้นมานะครับแล้วก็มี Healthy Bee นะครับ Beware ก็คือสร้างการรับรู้นะด้วยการแข่งขันเกมรู้เท่าทันสื่อ นะครับอีกอันหนึ่งก็คือ Healthy E คือ Explanation นะครับคือการจัดนิทรรศการเผยแพร่ความรู้และการรู้เท่าทันสื่อให้กับโรงเรียนเครือข่าย นะครับ ก็ ภาพก็จะมีเนี่ยความสนุกสนานนะครับข้างอันข้างล่างนี่ก็จะเป็น เป็นฟอร์มูล่ามงนะครับที่ใช้เข็นแข่งกันแล้วก็ทำเป็นฐานต่างๆนะครับดูการแต่งตัวของแต่ละชนเผ่าแบบสวยงามมาก นะครับ อีกโรงเรียนหนึ่งครับก็เป็นธีมของโรงเรียนบ้านขุนประเทศนะครับ อยู่กรุงกรุงเทพนี่เองก็คือว่าอันนี้เขาใช้วิธีการที่เหมือนว่า หาจุดเด่นไม่ได้ก็เลยมโนขึ้นมาเลยว่าเป็นแบบเป็น healthy land เลยนะครับทำเป็นเหมือนเหมือนสวนสนุกนะครับเป็น Game of Strength นะครับคือ เกมที่ทำให้ให้เกิดความแข็งแรงโดยแบ่งฐานเป็นเป็นห้าฐานนะครับมี Clever Land นะครับก็คืออบรมให้ความรู้เรื่องโภชนาการนะครับขยายเครือข่ายให้โรงเรียนอื่นมาเข้าร่วมแล้วก็อันที่สองคือ Food Land นะครับคิดเมนูอาหารคาวหวานท้องถิ่นสี่ภาคให้เครือข่ายนักเรียนผู้ปกครองคิดเมนูร่วมกันนะครับ ฐานที่สามเป็น Fun Land นะครับเป็นเกมการเล่นต่างๆเกมรู้เท่าทันสื่อแล้วก็อันที่สี่เป็น Pink Pink Land นะครับเป็นนวัตกรรมสื่อเพื่อสุขภาพแล้วก็ Healthy Land นะครับจัดแสดงผลงานต่างๆนะครับ อันนี้ก็สวยงามนะครับเป็นเหมือน เหมือนสวนสนุกเลยนะครับเกี่ยวกับโรงเรียนนี้ทำได้ยอดเยี่ยมมาก นะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือเป็นของโรงเรียนวัดปากบ่อนะครับอยู่อยู่กทมก็จุดเด่นของโรงเรียนนี้ก็คืออยู่ในในในชุมชนที่มีเรื่องราวของแม่นาคพระโขนงนะครับเขาเขาก็เลยคิดธีมขึ้นมาว่าหุ่นดีๆรอพี่ที่ท่าน้ำแอดคลองพระโขนงนะครับโดยอันนี้ทำเป็นเหมือนแบบเป็นบ้านผีเลยนะครับทุกทุกคนแต่งตัวเป็นผีมีมีห้าฐานเหมือนกันนะครับฐานแรกเนี่ยชื่อว่าบ้านผีสิงความรู้นะครับก็เป็นการอบรมให้ความรู้เรื่องโภชนาการผ่านซูมนะครับทำคลิปวิดีโอนะครับแล้วก็มีอาตานีมีอาหารดีมาบอกนะครับ แล้วก็ฐานที่สองสำรับผีบอกนะครับก็มีการประกวดเมนูชู เชฟกระทะทองแดงอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มีผัดผักสยบผีมีน้ำพริกเจ็ดป่าช้าสังเกตดูนะครับคือคือพอธีมมันเกี่ยวกับผีใช่ไหมครับเรื่องเรื่องของการตั้งชื่อนะครับต่างๆเนี่ยมันมันก็ต้องเข้ากับธีมด้วยอันนี้ก็คือเขาเขาเขาก็ตั้งชื่อเมนูอาหารให้มันให้มันเป็นในทำนองเดียวกันนะครับแล้วก็ ฐานที่สามเนี่ยเป็นทางหนีผีไล่ให้ Slender ใช่ไหมครับก็จะเป็นนวัตกรรมสื่อเพื่อสุขภาพนะครับมี Active Arcade มี Dance On ตอนเที่ยงคืนนะครับแล้วก็เกมรู้เท่าทันสื่อ นะครับฐานที่สี่เป็นโปรเจกต์ถูกใจแม่นาคมัดใจพี่มากขานะครับก็จะเป็นนวัตกรรมเกี่ยวกับสื่อออนไลน์นะครับแล้วก็อันสุดท้ายก็คือวันหมาหอนตลอนอ่อนนุชอย่างเงี้ย <laughs> ก็เป็นการจัดแสดงผลงานนะครับรวมเลยนะครับ ทุกคนตั้งแต่ท่านผอ.จนกระทั่งภารโรงที่แบบมาคอยต้อนรับทุกคนแต่งผีหมดเลย <laughs> ทั้งทั้งโรงเรียนทำให้แบบบรรยากาศแบบสนุกมากนะครับมีกระหังมีอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ ตกตกแต่งบรรยากาศของงานแบบได้ได้อย่างสวยงามนะครับเมนูอาหารก็ทำแบบ โอ้โหน่าตื่นตาตื่นใจนะครับโรงเรียนนี้ก็เป็นโรงเรียนที่สามารถจะทำกิจกรรมได้ได้อย่างครบถ้วน นะครับ ก็ โดยสรุปเนี่ยครับก็คือว่าธีมที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยมันจะต้องครอบคลุมนะครับทุกสิ่งเลยนะครับตั้งแต่แบบคลิปจะทำคลิปขึ้นมาก็อยู่ภายใต้ธีมนะครับมีมีสิ่งพิมพ์มีโปสเตอร์หรือมีเป็นโบชัวอะไรต่างๆก็ให้เข้ากับธีมนะครับเสียงตามสายหรือว่าจะเป็นโปสเตอร์ มีสื่อนวัตกรรมต่างๆเพลงแล้วก็ท่าออกกำลังกายก็ต้องก็ต้องอยู่ภายใต้ธีมนะครับการออกแบบบรรยากาศนะครับตกแต่งเวทีอะไรทุกกิจกรรมเลยนะครับอยู่ภายใต้ธีมก็เหมือนว่าพอคิดธีมมาแล้วเนี่ย มันมันก็จะทำให้กิจกรรมของเราเนี่ยแตกต่างนะครับจากโรงเรียนอื่นๆทั้งหมดเลยนะครับซึ่งแต่แต่ละที่ที่คิดธีมมาก็จะแตกต่างกันเพราะฉะนั้นเสน่ห์มันก็จะอยู่ที่ตรงนี้ครับใครคิดธีมที่ คิดว่าแตกต่างแล้วก็โดดเด่นกว่ากว่าที่พื้นที่อื่นก็จะทำให้งานของตัวเองเนี่ยมีความสนุกสนาน นะครับ โดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับคือถ้ามีมีข้อสงสัยอะไรเราลองเข้าไปดูนะครับจะมีเอกสารนะครับเป็นหนังสือคู่มือแจกให้ให้กับทุกๆโรงเรียนนะครับสามารถที่จะลองศึกษาเปิดดูได้ว่าตัวอย่างที่ผ่านมาเนี่ยมีทำอะไรกันไปบ้างนะครับแล้วก็โรงเรียนของเราเนี่ยจะ คิดประเด็นหรือคิดธีมขึ้นมายังไงทำให้โดดเด่นและแตกต่างจากโรงเรียนอื่นๆที่เคยทำมานะครับก็ขอให้ทุกโรงเรียนโชคดีนะครับกับกิจกรรมนี้แล้วก็ขอให้ทั้งครูและนักเรียนผู้ปกครองสนุกกับกิจกรรมนี้ร่วมๆกันนะครับขอบคุณครับ